สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นบั๊กในแมป mm2 ฆาตกรนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันมีสองบั๊กนะครับ หรือว่าผมอาจจะมันมันอาจจะมีความผิดพลาดหน่อยนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ บั๊กที่หนึ่งจะทำให้เรากระโดดสูงครับ แต่แต่คุณต้องใช้ไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวไหนนะ ตัวนี้ ตัว ไม่ใช่สิ ตัว นี่ เอเลี่ยนสีดำคุณต้องใช้นะครับ คุณต้องใช้ตัวนี้นะครับ แล้วแล้วแต่คุณที่จะจะแต่งเป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยครับ อย่างเช่นคุณจะแต่งเป็นทีวีแมน เดี๋ยวผมขออนุญาตแต่งตัวก่อนนะครับ โอเค แล้วผมก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับ ถามว่าผมแต่งตัวเป็นอะไรเหรอ นี่ครับ หัวใหญ่ ก็เนี่ย ผมต้องมารออีกนะครับ รอเขาเล่นเสร็จ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เขาเล่นเสร็จนะครับ เอ้ย ลืมไป เราจะมาสอนบั๊กกระโดดสูงใช่ไหม ให้คุณไปตรงตรงนี้นะครับ แล้วทำการสไลเดอร์นะครับ อีเอาเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ ขออนุญาต มันจะพลาด มันบั๊กนี้ยากนะปึ๊บ หัวหนักเกินไปหรือเปล่าหวังว่าหัวจะไม่หนักนะ หัวหนัก หัวหนัก โอเค ผมต้องเปลี่ยนตัวละครเพราะหัวผมหนักครับ โอเคครับ แต่มันอาจจะทันไหม ถ้าไม่ทันผมก็ขออนุญาตนะครับ สงสัยไม่ทันแล้ว ผมต้องใช้บั๊กอื่น โอเค ได้ปะอ้าวไม่ได้ สงสัยผมขอผมขออนุญาตไม่ทันแน่นอนเลยอะฮึบ นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้นี้กระโดดสูง อ๋อ อันนี้บั๊กนี้เราต้องเป็นนายอำเภอก่อนนะครับ ให้คุณใช้ตัวคอนเอเลี่ยนตัวสีดำที่ผมบอกไปเคยบอกไปเมื่อกี้นะครับ แล้วคุณก็ใช้ตัวหัวไข่นะครับ เดี๋ยวถ้าคุณแต่มันกลายเป็นเติมแล้วครับ ถ้าใครใส่เติมก็ ซื้อไข่นี้นะครับ เพราะมันจะทำการให้เรากระโดดสูงตอนที่เราเล่นสไลเดอร์อยู่ครับ ไม่ใช่กระกระโดดสูงตอนตอนที่เรากำลังเล่นเกมแบบนี้อยู่ครับ แค่ผมมาสอนเฉยๆครับว่าใครเป็นเอเลี่ยนตัวสีดำเนี่ย ใครเป็นนายอำเภอเพื่อน
ไม่รู้
ถ้าเองเป็นนายอำเภอเองรีบฆ่าตัวตายเลยนะเพราะข้าจะเอาปืน
ไม่ให้
ข้าจะเล่นบาสข้าจะทำเออ ได้เป็นอะไรอ่ะ
เป็นคน
ดี
มันมาแล้ว
ใครอ่ะ มิ้นเหรอ น้องผมที่ผมเรียกชื่อนะครับ มิ้นเหรอ
ยังไม่มามิ้นยังไม่เข้าเลย
มาแล้ว
มั่ว
เอ้าผมตายไอตัวสีขาวมันเป็น
ไม่ใช่มิ้น
เอ้าทำไมผมผมตัวดำเนี่ย ทำไมผมตัวสีดำ หรือว่าอันนี้คือจะบั๊กบั๊ก นี่คือบั๊ก ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึงจะทำได้หรือเปล่า ถ้าใครเคยเป็นแบบนี้แล้วครับคอมเมนต์ผมบอก ผมด้วยแล้วอย่างด้วยกดติดตาม กดเออ กดกดไลค์ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือน สำหรับสำหรับวันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น อ๋อผมลืมไป ถ้าใครยังไม่เห็นเดี๋ยวผมก็จะทำซ้ำอีกรอบนะครับถ้าใครเห็นแล้วก็ข้ามไปเลยนะครับถ้าใครเห็นแล้วก็ข้ามไปเลย นะครับ ปุ๊บนี่ครับเห็นไหมครับกระโดดสูง กระโดดสูงเองเห็นไหม เห็นไหมผมไม่ได้โปรครับผมไม่ได้โปรผู้ชมเห็นหน้าปกผมเหมือนปกติโอเคเมื่อกี้แหลกมาก เนี่ยครับผมไม่ได้โปรครับผมไม่ได้โปรครับ
โอ้
นี่ครับผมไม่ได้โปรครับ อุ้ย เฮ้ย ได้เป็นนายอำเภอโอเคบั๊กนี้คือบั๊กที่ตลกเอาปืนชี้หน้าตัวเองครับ บั๊กนี้ตลกมากดูครับ ดูนะครับเตรียมตัว <laughs> เอามันถือปืนกับถามว่ายิงยังไงก็ยิง มันยิงเนี่ยมันยิงแบบนี้เบียดเบียด ใครเป็นอ่ะ
ไอเนี่ยไอไอไอ
ใครวะ
แต่เราก็เห็นเองข้าเห็นเองถือปืนธรรมดานะ
หรอ
เออ
นี่ครับ ถือปืนธรรมดาไหม ดูดิ สงสัยส่งผู้ชมเห็นนะครับถือปืนไม่ธรรมดาครับมันถือปืนมันถือปืนแปลกมากเลยครับผู้ชม อันนี้สรุปอันนี้ก็มีสามบั๊กนะครับ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ